โอเคครับผมวันนี้มาอยู่กับช่องนะครับเต้ยสิงโตน้ำเงินครามนะครับช่องที่เล่าเกี่ยวกับเรื่องของฟุตบอลนะครับเจาะอาจจะลึกแต่อาจจะไม่ได้เข้าในเข้าไส้แต่แน่นอนเห็นถึงสาระนะครับนี่คือเต้ยสิงโตน้ำเงินครามนะครับวันนี้นะโอ้โห ไอ้เหี้ยมอยเซสไกเซโดนะครับคนที่ทุกคนนั้นต้องคิดว่ายังไงยังไงก็คือคนที่ฟอร์มดีกับเชลซีณตอนนี้นะครับไม่ใช่แค่คนดีคนเดียวฟอร์มไม่ถึงฟอร์มนะที่เล่นดีแค่นัดเดียวนะครับแต่พูดถึงตามตรงเลยว่าความสม่ำเสมอนะครับเกือบทุกๆนัดนะครับอ่ะโอเคอาจจะมีหลุดบ้างอะไรบ้างนะครับแต่ถ้าดูจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ กราฟเนี่ยจะขึ้นขึ้นขึ้นแล้วจะมีสักนัดหนึ่งสมมุติว่า10นัดเนี่ยจะมีลงประมาณนัดเดียวนะครับแต่โดยรวมนะครับก็คือเอาง่ายๆสม่ำเสมอนะครับกับเรื่องของฟอร์มการเล่นนะครับและวันนี้เราจะมาพูดถึงฟอร์มการเล่นของไกเซโดที่ เจอกับเกมที่ชนะสเปอร์นะครับซึ่งเกมนี้มี Impact ต่อเกมมากๆเลยนะครับนี่แหละ คือหนึ่งคนที่ตัดเกมและ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ฟอร์มดีที่สุดนะครับ ความโหดของไกเซโดนะครับก็เอาอย่างแรกเลยนะครับก็คือจังหวะชี้ขาดที่เปลี่ยนเกมจังหวะที่เชลซีเนี่ยไม่ได้ประตูนำจากได้ประตูนำจากชูเอาเปโดนะครับลูกนี้ ถ้ามองตามตรงเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักเตะสเปอร์ เตะเคลียร์พลาดอย่างเดียวไม่ได้เกิดจากโชคอย่างเดียวนะครับแต่มันคือผลจาก ความบ้าคลั่งนะครับในการ press ของไกเซโดนะครับเจ้าตัวเนี่ยแย่งบอลได้2ครั้งนะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันเนาะจังหวะนั้นนะครับได้ในระยะเวลาไม่ถึง5วินาทีนะครับจากมิกกี้ฟานเนอร์เฟนก่อนนะครับก่อนที่จะใช้สัมผัสที่เจ้าตัวที่แบบใช้ทักษะการ tackle ที่นิ่งเกินมนุษย์นะครับเจ้าตัวเนี่ยสามารถส่งบอลนะครับไปผ่านถึงทะลุผ่านจูเอาเปโด ทำให้จูเอาเปโดนั้นจบจังหวะนี้ได้อย่างเฉียบขาดนะครับภาพจำเลยนะครับภาพนี้ก็คือมันเป็น ของ Destroyer ที่กลายเป็น character ของ มอยเซส ไกเซโดนะครับเจ้าตัวเนี่ยคือคนที่ สร้างผลกระทบนะครับทำลายนะครับหนึ่งใน จังหวะเดียวอะไม่กี่วินาทีนะครับอันนี้คือเราต้องชมนะครับว่าเจ้าตัว tackle ได้ดีเยี่ยมมากๆนะครับและมันก็ไม่ใช่แค่ จังหวะที่ทำให้ ชัวเปโดนั้นได้ยิงแค่จังหวะนี้จังหวะเดียวนะครับเราจะเห็นได้เลยนะครับจากทั้งเกมนะครับไม่ว่าจะเป็นเวลานักเตะของสเปอร์นั้นได้สวนกลับนะครับแต่ยังไม่ทันแบบเลยกลางสนามเลยนะครับยังไม่ได้เลยขนาดนั้นนะก็โดนตัดเกมจากไกเซโดซะก่อนนะครับเกมนี้ส่วนหนึ่งเราก็ต้องชมด้วยนะครับว่ามาเรสกานั้นใช้แผนที่ให้ไกเซโดนั้น Press สูง press หนักด้วยนะครับและที่สำคัญที่มันเป็นทักษะเฉพาะตัวรวมกับแท็กติกของมาเลสกาก็คือ ทักษะการ tackle ของเจ้าตัวนี่แหละนะครับที่ไป tackle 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 เล่นหลายๆจังหวะเนี่ยก็เล่นที่บอลนะครับไม่ได้ทำฟาวล์แบบ คือมันเป็นเขาเรียกว่าอะไร มันไม่ได้ทำฟาวล์แบบต้องการที่จะไม่เล่นบอลน่ะนึกออกไหมมันเป็นการเล่นบอลบวกกับผสมกับความดุดันที่ทำให้หลายๆครั้งหลายๆจังหวะเนี่ยนักเตะสเปอร์บางทีนะจะขึ้นบอลแต่เทียขึ้นบอลยากมากๆนะครับจะทำบอลเร็วนะครับจะทำจังหวะเร็วจะสวนกลับเร็วเนี่ยก็โดนไกเซโดนั้นเบรกทุกครั้งนะครับนี่แหละคือความโหดของเจ้าตัวนะครับปั่นป่วนจริงๆนะสำหรับเรื่องของการ tackle ที่ทำให้เจ้าตัวนั้นหยุดเกมรุกของสเปอร์ได้บ่อยครั้งด้วยนะครับและเกมรับก็ทำได้เยี่ยมนะครับอันนี้คือสิ่งที่เรานั้นต้องชมนะฮะ อีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือ พื้นที่ใน40หลาแดนกลางเนี่ย พูดง่ายๆตามตรงนะ คือเขตที่มีอิทธิพลของไกเซโดมากๆนะครับในแดนกลางเนี่ยทุกคนจะรู้ดีนะครับว่าเจ้าตัวนั้นไม่ได้แค่เป็นตัวที่ตัดบอลนะครับแต่ยังปิดช่องทางผ่านบอลทั้งหมดของสเปอร์ได้ด้วยนะครับถ้าดูจาก heatmap นะครับไปดูได้นะครับจาก WhoScored นะครับ จาก เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพจไม่ใช่เพจดิจาก Opta จากเว็บไซต์ Opta นะครับถ้าดูจาก heatmap เข้าไปดูได้นะครับ Opta มีจะเห็นว่าไกเซโดเนี่ย คือตัวที่ขยายครอบคลุมพื้นที่ครึ่งสนามนะครับของเชลซีเนี่ยราวกับเป็นกำแพงล่องหนเลยนะก็คือง่ายเขาคุมทั้งแดนกลางนะครับวิ่งทางฝั่งขวาบ้างวิ่งทางฝั่งซ้ายบ้าง วิ่งตรงกลางหรือว่าตรงกลางข้างหลังตรงกลางข้างหน้าบ้างเนี่ยทั้ง40คือเขาคุมหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะไปทางไหนก็เจอกับไกเซโดพูดอย่างนี้ดีกว่านะครับนี่แหละและสถิตินะครับก็บ่งบอกด้วยนะครับว่าไม่มีทีมไหนในพรีเมียร์ลีกปีนี้นะครับที่ทำให้สเปอร์นั้นยิงได้น้อยเท่านี้นะครับก็คือยิงแค่3ครั้งเข้ากรอบแค่ครั้งเดียวอ่ะและ XG หรือว่า Expected Goal ของสเปอร์เนี่ยต่ำที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสรด้วยก็คือ 0.05 นะครับในเบื้องหลังสถิติพวกนั้นเนี่ยมันคือการปิดพื้นที่ของไกเซโดในเสี้ยววินาทีนะครับไม่ว่าจะสเปอร์จะยิงบ้างสเปอร์จะทำเกมลุกอย่างที่ผมบอกไปนี่แหละ มันส่งผลจริงๆนะครับกับเรื่องนี้นะครับอันนี้คือสิ่งที่เราต้องชมนะครับและถ้าพูดเรื่องของสถิติแล้วเนี่ย สถิติของไกเซโดนะครับโอ้โห พูดตามตรงนะอันนี้ไม่ได้อวย นะครับ ก็พูดง่ายๆอ่ะบัลลงดอร์สายเกมรับอ่ะ ถ้าจะมีใครได้บัลลงดอร์นะตอนนี้พูดตามตรงไม่รู้ว่าผมคิดได้ไงนะอยู่ดีผมก็ฉุกคิดขึ้นมาซึ่งมันก็เป็นความจริงนะ ใครจะได้บัลลงดอร์นะแต่บัลลงดอร์สายเกมรับเนี่ยไกเซโดได้ 100% นะฮะเพราะว่าสถิติของเจ้าตัวเนี่ย 12 ครั้งนะครับในการชนะดวลตัวต่อตัว 9 ครั้งตัดบอลสำเร็จนะครับก็คือมากที่สุดในเกม 4 ครั้งตัดจังหวะ pressing ให้กลายเป็นการสวนกลับ 91% ความแม่นยำในการจ่ายบอลของเจ้าตัวแม้จะอยู่ภายใต้แรงกดดันเกือบตลอดเวลาหรือว่าตอนสเปอร์ เขาเรียกว่าอะไรอะ press ตลอดเวลาด้วยนะครับนี่มันไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาแล้วนะเว้ยแต่มันคือตัวเลขที่มันสะท้อนถึง เขาเรียกว่าอะไรจิตวิญญาณนะครับความเป็นกองกลางที่รุกก็ได้รับก็ดีนะครับที่ทุกการเคลื่อนไหว ทุกการเคลื่อนที่เนี่ยมันให้แดนกลางของเชลซีเนี่ยทำให้ มันแข็งแกร่งขึ้น นะครับเหมือนแบบ กำแพงหินล่องหนจริงๆอ่ะ พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับนี่แหละคือความสุดยอดของไกเซโดนะครับและอีกอย่างหนึ่ง นะครับก็คืออิทธิพล นะครับต่อเพื่อนร่วมทีมนะครับก็คือ เมื่อมีไกเซโดอยู่ในสนาม นะครับเอนโซมาเรสกานะครับบอกได้เลยนะครับว่าจะต้องไม่พะวงเรื่องแดนกลางเลยแม้แต่น้อยนะครับเปโดเนโตการเติมสูงขึ้นกานาโชการเติมสูงขึ้น ชอเปโดไม่ต้องลงมาล้วงบอลบ่อยครั้งลิเจม สามารถบีบเข้ากลางโดยไม่ต้องกลัวการสวนกลับ และโชเปโดนะครับอีกอย่างหนึ่งเลยนะครับก็คือว่ามีคนคอยเก็บเศษเกมรุกที่มัน จริงๆโชเปโดควรจะมาล้วงบอลอย่างที่ผมบอกไปเรื่องของปาแต่เรื่องของเศษเกมรุกที่จริงๆต้องมาล้วงเนี่ยกลับกลายเป็นไกเซโดที่เก็บให้อยู่มัน นะครับและทำให้ เขาเรียกว่าอะไรอะชูอาเปโดนั้นจะได้รับโอกาสในการวิ่งทะลุช่องอยู่เสมอนะครับเนื่องด้วยเกมรับไม่ต้องพะวงนั่นเอง นะครับนี่แหละไกเซโดไม่ใช่แค่เบอร์6นะครับแต่มันคือหัวใจในระบบ pressing บ้างหัวใจในระบบเกมรับหัวใจในระบบเกมรุกเปลี่ยนรับเป็นรุกหัวใจในการตัดเกมหัวใจในการปิดพื้นที่หัวใจในการคุมพื้นที่ไกเซโดแม่งเป็นทุกอย่าง นะครับนี่คืออิทธิพลจริงๆนะครับนี่คือเรื่องของไกเซโดนิยามของคำว่า โหดแบบเงียบๆโหดแบบปิดทองหลังพระนะครับอาจจะไม่ได้มีลูกยิง ที่ บ่อยครั้งเหมือนโชอาเปโดตอนต้นฤดูกาลครับแต่ถามว่ายิงบ่อยครั้งไหมเวลายิงไกลก็ยิงเข้าบ่อยด้วย นะครับแต่อาจจะไม่ได้มีแบบหวือหวาแบบไอ้ตอน เหมือนโชอาเปโดตอนต้น นะครับและอาจจะไม่ได้มี Impact แสดงสีหน้าอาการที่ ทำให้เขาเรียกอะไรฝ่ายตรงข้ามนั้นจริงๆก็แสดงนะพูดอย่างนี้ดีกว่าไม่ได้แสดงสีหน้าอาการแบบกลัวฝ่ายตรงข้าม พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับนี่แหละมันคือมิดฟิลด์ที่ มีเหมือนแบบพูดตามตรงเหมือนมีเรดาร์ จับตัวของนักเตะฝ่ายตรงข้ามตลอดเวลานะครับรู้เลยนะครับว่าเขาจะไปทางไหนรู้เลยนะว่าจะต้องสแกนทางไหนรู้เลยนะครับว่าจะต้อง ดูบอลไปทิศทางไหนรู้เลยว่าต้องลำเลียงบอลไปตรงไหนเพื่อที่จะจ่ายบอลให้กับพื้นที่ให้กับเพื่อนในจังหวะสุดท้ายไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายปีกขวาก็ตามแต่รู้ว่าจะต้องตัดเกมตรงไหน นี่คือไกเซโดทั้งหมดนะครับความคิด IQ สมองของเจ้าตัวเนี่ยตอนนี้มันอยู่ในจิตวิญญาณแล้วก็อยู่ในฝีเท้าของเจ้าตัวเรียบร้อยนะครับและผมหวังนะครับว่าหลังจากนี้เนี่ย เจ้าตัวจะคงรักษาสภาพร่างกายแล้วก็รักษาฟอร์มการเล่นให้มันสม่ำเสมอแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับแน่นอนบอลโลกเนี่ยเราไม่ต้องคิดนะครับถ้าไกเซโดแม่งไม่เจ็บนะ ปกติมันก็ได้ไปอยู่แล้วนะครับแน่นอนมันจะไม่มีทางพลาดเลยนะครับ 99.99% นะครับโอกาสติดทีมชาติแล้วก็ไปลุยฟุตบอลโลกนะครับยังไงก็เป็นตัวหลักอยู่แล้วนะครับฟอร์มแม่งระดับท็อปแล้วผมบอกได้เลยนะครับว่าข้างหน้าภายภาคหน้าเนี่ย พวกเรอัลมาดริดพวกบาร์เซโลนาพวกบาเยิร์นมิวนิกเนี่ย ทีมใหญ่ๆในยุโรปเนี่ยสนใจแน่นอนนะครับแต่อย่าลืมนะครับว่าไกเซโดสัญญา 4-5-6 ปีนะครับสำหรับเรานะครับก็ถือว่านี่แหละมันคือมิดฟิลด์ที่ เราคิดดีมากๆนะครับที่ซื้อมาในราคา100กว่าล้าน นะครับจริงๆมันแรกๆเนี่ยปรับตัวไม่ได้คนล้อเยอะนะครับแต่พอปรับตัวได้ปุ๊บทุกๆอย่างก็เป็นใจแล้วก็ ทำให้ไกเซโดมั่นใจขึ้นในทุกๆวันนี้ปฏิเสธ ลิเวอร์พูลเพื่อที่จะมาทีมเราเพราะว่าเขามีใจกับทีมเราเขารักทีมเราจริงๆเขาเป็นแฟนบอลเชลซีจริงๆนี่คือมอยเซส ไกเซโดนะครับ respect ตรงนี้เคารพตรงนี้แหละ ไม่มีอะไรต้องพูดนอกจากคำว่า ตึงตึงตึงโคตรเทพเลย ไกเซโดอันดับหนึ่งของ ฟุตบอลณตอนนี้ในเรื่องของกองกลางตัวรับ สุดยอดจริงๆ